เลือกที่จะเดินหน้าแล้วเขากลับมาขอโอกาส คุณควรจะทำยังไง หรือเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนี่คือพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบจากไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเดินหน้าแล้ว แต่คนเก่าเนี่ยกลับมาขอโอกาส คุณควรจะทำยังไง แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพื่อเช็คพลังงานก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้นสามเหรียญ หมอขอขยายสามเหรียญนิดนึงว่ามันคืออะไรเอ่ย มันมีเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นค่ะ นะคะ มันมีเรื่องเกี่ยวกับคนอื่น มันมีเรื่องเกี่ยวกับ ความรู้สึกที่เขาเลือกคนอื่น แล้วมันทำให้คุณเสียใจมาก เอาจริงคุณน่ะคิดทบทวนมานานนะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจในการที่จะจบ คุณผ่านการเสียใจ คุณผ่านการคิดทบทวน มาสักระยะใหญ่ ๆ เลยนะคะ เพราะคุณยังเสียดายในความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณยังมีความผูกพันกับเขา ใจของคุณเนี่ยมันยังรู้สึกกับเขา แต่ คุณรู้สึกว่า มันเหนื่อยอะ มันเหนื่อยในการประคองความสัมพันธ์ มันเหนื่อยกับการที่คุณจะต้องระแวง พื้นฐานของความสัมพันธ์มันคือความเชื่อใจ ความซื่อสัตย์ แต่ณเวลาเนี้ย ใจของคุณเองอะมันไม่สามารถที่จะ กลับไปเหมือนเดิมได้ และตัวเขาเอง ก็ไม่ได้เห็นคุณค่า ของความสัมพันธ์ หรือความผูกพันแบบที่คุณรู้สึกอะ ดังนั้นคุณน่ะกำลังต้องการที่ คุณเจ็บนะ ไม่ใช่คุณไม่เจ็บ คุณน่าจะคิดเรื่องนี้มานานนะคะ และใจของคุณณเวลาเนี้ย คุณอยากจะกลับมามีความสุขกับชีวิต คุณอยากจะปล่อยทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น และกลับมามีความสุขกับตัวเองค่ะ ทีนี้ถามต่อเลยค่ะว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเดินไป ข้างหน้าเลย ไม่กลับมาหาเขาแล้ว แต่เขากลับมาขอโอกาสเนี่ย สิ่งที่คุณควรทำเนี่ยคืออะไร แล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ ไพ่มันขึ้นมานะคะ ถ้าเขากลับมาจริงๆอ่ะ หมอว่าเขาน่าจะกลับมาในช่วงเวลาที่ใจของคุณอ่ะ มันเริ่ม move on ไปได้ในระยะหนึ่งแล้วอ่ะ คือ คนที่พยายามในความสัมพันธ์นะคะ มันจะเป็นคนที่แบบเต็มที่อ่ะ ฝ่ายหนึ่งที่รักมาก ทุ่มเทมาก เต็มที่มาก และ มันเหนื่อยสะสมมานานอ่ะ คือความรู้สึกของคุณน่ะ คุณจะไม่ได้อยากจะไปต่อแล้วนะคะ คุณอยากจะตัด คุณอยากจะจบ คุณอยากจะพอ นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับเขาคุยกับคนอื่นหรือเขามีใครอย่างเดียวแต่คุณเองก็ต้องทนในหลายๆอย่างในความเป็นเขาเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ คุณทนมาตลอดคำว่าอดทนคำว่าการที่คุณแบบแบกรับปัญหาอะไรในใจหลายๆอย่างอ่ะ มันสะสมในใจของคุณน่ะซึ่งคุณรู้สึกว่าการที่เขาหายไปการที่คุณออกมา มันคือความสบายใจของคุณที่มันมีมากขึ้นมันอาจจะโหวงๆค่ะ แต่ ใจของคุณมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ในช่วงเวลาที่เขาห่างไปถอยไปหายไปอ่ะ มันทำให้ตัวคุณเริ่มกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น แล้วคุณคมในความคิดในความต้องการของตัวเองมากขึ้น นะคะ หมอเห็นว่าตัวคุณจะเลือกในการที่จะตัด เลือกในการจะชัดเจนเลือกในการที่จะจบ นะคะ แล้วถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร นะคะ เขาจะ เมื่อคุณเลือกที่จะปฏิเสธเขามันกลับทำให้เขายิ่งพยายามอยากจะกลับมาหาคุณ นะคะเขาเสียดายค่ะเขาเสียดายคุณ เขาอยากจะกลับมา เขาจะวนเวียนในชีวิตของคุณนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงต่อคะ คุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่ ด้วยความที่ถามว่า ต่อให้ใจมันจะตัดอะ ต่อให้การกระทำมันจะเดินหน้าแต่คุณเองก็ยังมีความรู้สึกที่แบบ ยังนึกถึงเขาความผูกพันอะมันยังมีค่าสำหรับคุณ ยังเห็นการสืบการส่องการเฝ้ามองกันมันยังไม่ได้ขาดออกจากกันแล้วถามว่าคุณจะได้กลับไปคบกับเขาไหม มันยังมีความ นึกถึงนะ แต่ หมอรู้สึกว่า ใจของคุณน่ะ กลับไปไหมหรอมันเห็นถึงการกลับไปคุยนะ แต่กลับไปปัญหาเดิมๆเรื่องอื่นมันก็ยังมีอยู่นะ ยังไม่เคลียร์เรื่องเกี่ยวกับคนอื่นด้วย แต่เขาอยากกลับมาหาคุณ เพราะคุณสำคัญสำหรับเขาเดี๋ยวนะ เอาอีกทีนะสำคัญ แต่ มีมากกว่าหนึ่งคนอันนี้เริ่มจะไม่ใช่แล้วนะ มันเป็นคำแก้ตัวหรือเปล่า ถ้าสำคัญมันต้องมีแค่คนเดียวสิถ้าสำคัญแล้วมันมีมากกว่าหนึ่งคน หรือการที่ยังประคองไว้สองคนแบบเนี้ย มันไม่ได้เรียกว่าใครสำคัญนะ มันคือการที่เขาเห็นแก่ตัวมากกว่านะ การเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย สุดท้ายนะ คุณก็ต้องเลือกเดินออกมาอยู่ดี เห็นการกลับมาค่ะ เห็นการที่คุณให้โอกาสด้วย แต่โอกาสที่ให้ไป เขาก็ยังไม่ได้สำนึกอะไรมากมาย และเขาก็ยังทำให้คุณเจ็บเหมือนเดิม ถ้าคุณได้กลับไปครั้งนี้ ก็มีโอกาสนะ ที่สุดท้าย คุณก็จะเหนื่อยกับสิ่งเดิมๆ นิสัยเดิมๆของเขา และคุณก็จะเดินออกมาได้อย่างจบบริบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้น เอาจริงๆนะ ไม่ว่าเขาจะกลับหรือไม่กลับ ความรู้สึกของเราอะเราเห็นคุณค่าของความผูกพัน การที่เราเต็มที่กับความสัมพันธ์หนึ่งมากๆ คุณไม่ต้องรู้สึกเลยค่ะว่าตัวเองเอ้ยฉันกำลังโง่หรือเปล่า ฉันกำลังทำอะไรอยู่ คุณภูมิใจตัวเองได้เลย คนเรานะคะ ถ้าเราได้ทำทุกอย่างเต็มที่ในหน้าที่ของเราแล้วอะสุดท้ายมันจบมันไปต่อไม่ได้ คุณจะรู้สึกว่า โอเค ฉันไม่มีอะไรที่จะต้องรู้สึกแย่รู้สึกผิดกับตัวเองแล้วอะแต่ไอคนที่มันลังเลแล้วลังเลอีก กลับมาให้โอกาสก็ยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้ คนทนนี้ต่างหากที่จะต้องติดตราบาปไปในใจตลอดกาลแต่คุณน่ะ คุณควรที่จะคู่ควรกับสิ่งที่มันดีกว่าเขานะ เพราะฉะนั้นให้โอกาสตัวเองดีกว่า ถ้าคุณเลือกในการที่จะอยู่ตรงนี้ แล้วคุณจะต้องเจอกับสิ่งเดิมๆ ให้โอกาสไปแล้ว ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมของความเป็นตัวเขาได้ เอาแต่แก้ตัว ไม่ใช่แก้ไข สุดท้ายต้องถามตัวเองค่ะว่า เราจะอยู่ในความทุกข์แบบนี้ต่อไปอีกถึงเมื่อไหร่ เราจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้แล้วหรือยัง หากวันนี้เราเต็มที่แล้ว เขาให้โอกาสเราก็ยังเปิดโอกาสแล้วก็เปิดทางให้เขา แต่เขาก็ยังทำพฤติกรรมเดิมๆ มันมีเหตุผลอะไรคะ ที่เราจะต้องกลับไป ทั้งๆที่เราสามารถอนุญาตให้ตัวเองอยู่คนเดียวก็ได้ หรือมีโอกาสมีความสุขในรักครั้งใหม่ก็ได้ หรือคุณจะกลับไปเป็นแบบรูปแบบเดิมๆ เขาคิดถึง เขาอยากจะกลับมา แต่มันเป็นการคิดถึงที่ไม่มีคุณภาพอะค่ะ เพราะมันเป็นการคิดถึงที่แฝงด้วยความเห็นแก่ตัว อยากมี อยากคงไว้ อยากกักไว้ แต่ไม่มีการพยายามอะไรเพื่อคุณอย่างจริงจัง มันคือความคิดถึงที่ไม่มีคุณภาพ และสุดท้ายมันก็เป็นแค่ความเห็นแก่ตัวของคนคนหนึ่งเท่านั้น ลองกลับไปคิดดูนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและหมออธิบายตามสิ่งที่เห็น